คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ ตีเนียน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือ
ทุก
อันนี้คือเป็น
การยืดร่างกาย
มีตั้งหลายเช่นก็มีท่าอย่างพื้นฐานยกเห็นไหมมันมีครบเลย
ยก
ยกขึ้นมาเห็นไหมทางตรง
ตัวหลังตรง
ย่อ
ย่อ
เห็นไหม
โอ้ถ้าคุณสวยจริงอ่ะ
เรามีชก ในการฝึกพละร่างกายฝึกสมาธิเราฝึก
ดูเหมือนเป็นแบบวัดเส้าหลิน
โอ
ใช่
นิดๆนะ
นี่ของดั้งเดิมเราฮะเป็นการยืดเส้นยืดสาย
้ ดั้งเดิมนี่คือของไทยเลยใช่ไหมฮะ
นะ กดนิ้วไว้เพื่อเป็นการฝึก นะขยายอกเรา
โอ้โห
ขยายปอดเราเห็นไหม
เฮ้ยคุณปอคุณดูดีนะเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยคุณดูดีมาก
มี
เฮ้ยคุณ
เลยอ่ะ
พรสวรรค์
ดูดีคุณดูดี
ถ้า
ขึ้นมา
คุณดูดี
เอาคุณดู firm ค่ะคุณดู firm
ถ้าคุณงอมากเลย
เห็นไหม
คืออันนี้นี่มันก็เป็นศาสตร์ที่ในการที่จะเหมือนก่อนออกกำลังกายถ้า
ใช่
ก็
เป็น
ใช่
เหมือนการยืด
ฝรั่งก็ต้องวอร์มยืด
ชื่อ
วอร์ม
ของเราก็มีเป็นวิชาเป็นท่า
มีเยอะมากมีหลายท่าใช่
ค่ะ
แล้วหลังจากตรงนี้แล้วมันก็จะเริ่มเข้า
ก็จะเข้าสู่ท่าอย่างว่าโอเคเราก็เริ่มเข้าที่
ท่ายากๆครับ
พอเตรียมตัวปั๊บ เราย่อเห็นไหมรู้จักการกำหมัด
ย่อ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การกำมือก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไหมกำหมัดให้เป็นในการปั้นทีละข้อเข้ามาเนี่ย
ปั้นข้อปลายก่อน
ใช่แล้วเข้ามาทีละพับทีละข้อเข้ามา
ครับ
เรียกปั้นหมัดเห็นไหมเป็นก้อนแข็ง
อ๋อเพื่ออะไรครับเพื่อเผื่อเรา
เพื่อพอต่อยไปมันจะไม่ซ้นไงฮะ
ไม่สนถ้ากำไม่ดีสนแน่นอน
ใช่แล้วตรงนี้เป็นการฝึกให้มันเกิดความแข็งกระชับ
ครับ
กล้ามเนื้อกระชับเพราะมวยพยายามมีการเคี่ยนการตี
ครับ อ๋อ
ถ้าต่อยมาเขาเคี่ยนไปถ้าแขนมันไม่แข็งแรงก็จะเจ็บง่าย
อ๋อคือเขามาเคี่ยนเราด้วยใช่ไหมฮะ
เขาเรียกเคี่ยนมีการเคี่ยนการสับ
การสับ
การตีมวยนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นการฝึกต้องฝึกเป็นร้อยๆครั้งอ่ะเป็นกระชับแล้วกล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้นอันนี้ผมดู
ต้องอย่างนี้เป็น
เหมือนเวลาเราฝึกการกำมืออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จับดูดิ มันไม่กำแรงแข็งเลยเพราะฝึกมานานนะ
โอ้
นะฮะโอ้โหนี่ยังแข็งค้างไว้เลยแข็ง
ถ้าเรากำมันจะแข็งขึ้นเห็นไหม
จริง
ปักเลย
ทำให้กล้ามเนื้อเรา firm ไหมฮะ
โอ้โห
อืม
firm ทั้งตัวเลยนะฮะ
อืม
เพราะกล้ามเนื้อขาก็แข็งแรงนะมันจะเริ่มกระชับแล้วเรายืน
อาจารย์ ก็ต้องย่อวะ
จะรู้สึกกล้ามเนื้อจะทำงาน
ครับ
ขาย้วยๆของพิมมันจะช่วยทำให้พิมแบบ firm ขึ้นเลยใช่ป่ะ
มันจะดีขึ้นดีแน่นอนครับแน่นอนแน่นอนหาย
เซลลูไลท์หายหมด
โอ้ย
หมดครับ
โอ้โห
แน่นอนเรากล้ามคือได้บริหารร่างกายนะ
อันนี้ก็คือเราเป็นการเริ่มต้นในการฝึกหมัดก่อนอะไรเงี้ย
ใช่พอท่าสองเราขึ้นมานี่บริหารอย่างนี้ท่าพันเป็น
นี่
อันนี้
ท่าพันแขนละขึ้นเพื่อปิดเห็นไหม
ปิด เนี่ย
ยกขึ้นเป็นเบสิกง่ายๆเองครับบริหารร่างกายหารขาพร้อมกันในตัว
อ๋อ
ทำท่าเรา50 ครั้ง100 ครั้งกลับหน้ากลับหลังให้ได้
อ๋อ
มันก็
เพื่อจะว่ามีอะไรมาปุ๊บกันก่อน
ใช่ฮะมี
อ๋อนี่คือ
ถ้านี่ไล่แรงมากสามารถจับหักได้เลยเพราะว่า
เฮ้ย
มือเนี่ยสมมติว่าเขาต่อยมาหาเราเนี่ยไหม
ทุ่มเท้าจับหัก
ครับ
ปั๊บเนี่ยกลับมาล็อกหัก
โอ้ หักหักแน่นอนหักหักเอ๊ะทำไมผมโดนตลอดเลย
พอลงเพราะว่า ใช่ไหม พอเรา
เอาลองใหม่ครับเอาลงมาปั๊บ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 
ครับปั๊บปั๊บ ล็อกหัก
โอ้โหหัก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 
โอ้ย
อ่
ก็สามารถจับ
หัก
า
ได้ก็เปิดขึ้นไปจากท่าพื้นฐานที่มีปุ๊บเรายกรับใช่ไหมปุ๊บ
หักหัก ครับแค่เรารับแค่นี้ปุ๊บปุ๊บ
ใช่ยกขึ้นมาแล้วมีจะคล้องพอดีไหม
ครับ
ช้าๆท่านดูนะ
ครับ
ปึ๊บต่อยปุ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บล็อกของพันหน้าเมื่อกี้
ปึ๊บ
ล็อกปึ๊บอ๋อไป
โอ้โหเรียบร้อย
หักเลย
เลยอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยชักศอก
โดนศอกอีกรอบหนึ่ง
ศอกได้ดี ก็ลงพื้นได้เลย
เออดีดีดี
ค่ะ
คือบริหารใช้ได้หมดนะครับตรงนี้ไม่ใช่หมด
ดี
ค่ะ
นะครับทุกอย่าง
อันนี้คือเป็นหนึ่งในแค่บริหาร
ใช่ 1 2 ท่าสามก็เป็นท่าที่สำคัญ
ยืดตัว
ครับ
คือท่าเตรียมท่านี้
ท่าเตรียม
พอจดมวยขึ้นมานะดูนะพันหมัดขึ้นมาดูนะครับ
ครับ
เห็นไหมเป็นท่าที่จดมวยพันหมัด เห็นไหมจะปิดกระเดือกปิดอกเราสำคัญที่สุดปิดหัวใจเรา นะเราพร้อมกันตัว
อืมตาต้องมองคู่ต่อสู้เลย
นะปิดสำคัญ ตามมาของสู้ตลอดเวลาเห็นไหมพัน
ครับ
นะครับจริงๆมีตั้งแต่ยืดย่อและยืนเฉยๆยืดย่อคือบริหารร่างกายขาอีกเห็นไหม
อ๋อคือเรายืดย่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ทำให้แข็งแรงขึ้น
ครับ
ขั้นหนึ่งไม่ต้องยืดย่อก็ได้เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนิ่งๆกล้ามเนื้อทำงานอย่างดี
ครับ
รู้สึกได้
พอนิ่งเสร็จแล้วก็ยืดย่อต่อมีขั้นตอนจนลอย
ลม
ครับ
จนโดดด้วยเพราะ
คือจริงๆในการวอร์มของเราเนี่ยมันก็เอาไปใช้เป็นอาวุธจริงได้เสมอ
ใช่ครับทุกอย่าง
โอ้สุดยอดมากๆครับ
ทุกอย่างใช้ได้หมดเลย อย่างท่านี้ถ้าเตรียมคุณต่อยมาพับ
ครับ ผมต่อยครับปั๊บ
ครับปุ๊บล็อกหัก
หักอีกแล้วหัก
ก็ลงพื้นเลยไหมคือจบมวยมันจบในทีเดียว
หักตลอด เอ้าหัก
คือมวยมันจบในทีเดียวไงครับเพราะมวยชายานต้องตุ้มจบเลยเพราะว่า
ครับ ครับ ทีเดียวเคลียร์มึง
ใช่
ใช่ฮะ
ต้องตายเพราะเราต้อง
ใช
ใช่
ไปรับคู่ต่อสู้คนอื่นต่อ
่
มีเขาลุมเรา10 คน20 คนต้องสู้แบบนั้นเพราะคนไทยสู้1 ต่อ 10
นี่คืออัตราส่วนในการต่อสู้
ต่อ 100ทั้งสิ้นใช่ในการที่รบกันในอดีต
โอ้โห
คุณปอมีอะไรส่วนร่วมถามอะไรคุย
นั้น
ไม่ชอบไม่คือปอไม่มาได้หวันเดียวแต่
พิมพ์ดูเรียนอยู่กันเหมือนกัน
จริงๆจริง
ว่าฟังไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึก
ฟังแล้วชอบ
ท่าทางเรามีเยอะมากไม่จบ
ครับ
มวยชายาท่านบอกเรียนจนอายุมากจนตายไปแล้วชาตินี้ก็เรียนไม่จบ
เราก็ยังคิดท่าใหม่ขึ้นมาได้เรื่อยๆ
ใช่เพราะเป็นศาสตร์เพราะนั้นเราพูดถึงศาสตร์มากกว่าว่าจริงๆมวยยาฝึกสมาธิฝึกจิตวิญญาณของโบราณเนี่ยดีมาก
เป็นศาสตร์ ครับ โอ้โห
มีสติตลอดเวลา
เอาฮะอันนี้เห็นอาจารย์สอนมาเยอะแล้วผมอยากดูการแสดงศิลปะการต่อสู้แบบมวยชายาจริงๆเดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้เราดูหน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ
คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ ตีเนียน
โอ้คือมันเป็นการใช้สมองด้วยไม่ได้
ใช่ใช่
ใช้
ใช
กำลังอ่ย่างเดียว เพราะเราไปเจอคนตัวใหญ่เขามาต่อยเราเราใช้กำลังสู้เขาก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
ใช่
อืม
ถูกไหม
อยากให้เยาวชนคนไทยจริงผู้ชายเรียนได้หมดเลยวิชานี้ควรจะเรียนป้องกันตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
โอเคเลย
ได้ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณครูแปงมากๆเลยครับ
ขอบคุณครูแปงมากนะค
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องปอด้วยนะครับที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษให้เราได้มาตีเนียนกันวันนี้รู้สึกว่าพี่สนุกสนานมากๆแล้วก็ได้เห็นแง่มุมบางคนอาจจะเห็นน้องปอในมุมแบบสาวเปรี้ยวสาวสังคมสาวอะไรแต่จริงๆแล้วเขามีมุมน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กมากๆ
ะ สนุกสนาน ค่ะ ใช่
แปลก
แปลก
ที่สำคัญแปลก
สำคัญแปลก
แปลกแต่เก๋
แปลกแต่เก๋น่ารักมากๆขอบคุณมากๆครับน้อง
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ปอคร
ค่ะ
ค่ะปอ
ขอั
บ
ค่ะ
บคุณค่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะรายการคู่ซีตีเนียนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ young designer หน้าใหม่ที่ฮอตสุดๆ ในหมู่ดาราและเซเลบริตี้ทายาทสาวแห่งบ้านอิสระพร้อมกับเพื่อนสุดซี้หมูไอแวร์ในคู่ซี้ตีเนียน สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
อุ้ยเอออาย
โอ้โหเธอนี่ดูแบบว่าเซียนกันนะ
เร็วด้วยเนาะ
ถ้าไปลุยแบบ นี่เยอะนี่ช่วยได้อะ
ได้ดีโอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
ชอบโอ้โห
คู่ซี้ตีเนียน